ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าสาวพันอยู่ธาตุพนมเป็นมื้อที่ 7 เนาะ พักอยู่โรงแรมนี่ก็หลายมื้อแล้วเนาะ แล้วก็อาหารเช้าก็สิเป็นประเภทเดิมๆ พวกผัด พวกขั่วจั่งซี้นะ วินตันก็จนเบื่อแหมทุกคน แบบมันกินทุกมื้อหลายหั้นนะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่รอคอยเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 7 ที่ว่าสาวพันอยู่ธาตุพนม พ่อของสาวพันก็ข้ามไปประเทศลาวเนาะ แล้วก็กลับมามื้อวานนี้ เพราะว่ามื้อนี้เฮามีนัดกับอำเภอว่าสิเข้าไปแบบสอบสวน แล้วก็ลงบันทึก แล้วเพิ่นก็สิแบบว่าทำเรื่องตรวจ DNA จั่งซี้นะ มื้อแรกที่ว่าสาวพันมาฮอดธาตุพนมหั้นนะ นั่งรถบัสมาจากหมอชิตมาฮอดธาตุพนมนะ ตอนเช้าเนาะ แล้วก็พากันนั่งตุกๆเข้าไปอำเภอเนาะ แล้วก็ไปบอกเพิ่นว่า สาวพันมาดำเนินเรื่องจั่งซี้นะ เพิ่นก็บอกว่ามันต้องรอหั้นนะ เพิ่นบ่ทันว่างจั่งซี้นะ เพิ่นก็ขอเบิ่งเอกสารหั้นแหละเนาะ แล้วก็ได้บอกเพิ่นว่า พ่อของสาวพันนะขึ้นทะเบียนบ้านอยู่ธาตุพนมมาก่อนเนาะ แล้วก็ลงบันทึกไว้ว่ามีลูกสาวสามคนเนาะ และสองคนนะทำการแบบพิสูจน์สัญชาติไปแล้วนะ เหลือแต่คนเดียวเขาไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสมา แต่ว่าตอนนี้พ่อของสาวพันเนาะไปขึ้นทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพเนาะ ย้ายไปแล้วหั้นนะ แต่ว่าทางเขตคลองเตยเพิ่นบอกว่าไปเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ เฮ็ดอยู่กรุงเทพก็ได้ เฮ็ดอยู่ธาตุพนมก็ได้หั้นนะ ก็เลยว่าพากันมาธาตุพนม เพราะว่าพ่อของสาวพันว่าเพิ่นได้ลงบันทึกไว้แล้วอยู่ธาตุพนมว่ามีลูกสาวสามคนหั้นนะ คิดว่ามันสิง่ายขึ้นกว่ากัน ถ้าไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพอาจจะแบบว่าต้องแบบหาพยงพยานอิหยังเริ่มต้นทำเรื่องใหม่หั้นนะ เพราะว่าช่วงที่พี่สาวของสาวพันเฮ็ดหั้นนะ แบบง่ายแฮงแหมทุกคน มาเสนอเรื่องอยู่อำเภอ แล้วก็อำเภอเพิ่นก็แบบส่งไปตรวจ DNA เลยแหมทุกคน เพราะว่าเพิ่นว่าแบบเห็นลงบันทึกไว้แล้วนะว่ามีลูกสาวหั้นนะ เขาก็บ่ต้องแบบพิสูจน์พยงพยานอิหยังหั้นนะ แต่พอมาฮอดคราวของสาวพันก็คือว่ายากแฮงทุกคน รู้สึกว่าต้องเฮ็ดเริ่มต้นใหม่เบิด แบบว่าหาพยงพยานมายืนยันจั่งซี้นะ และมื้อต่อมาเนาะ ทางอำเภอเพิ่นก็บอกให้สาวพันนะเอาเอกสารให้เขาไปเบิ่งหั้นนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งแบบว่าทะเบียนบ้านของอาที่ว่าสาวพันสิเข้าไปอยู่หั้นนะ แล้วก็ทะเบียนบ้านของพ่อจั่งซี้นะ แล้วก็เอกสารของพ่อ แล้วก็เอกสารของสาวพันนะ ก็เอาไปให้เพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็เลยบอกว่า นัดมื้อสิสอบจั่งซี้นะ สิสอบ สอบสวนว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะ ก็นัดมื้อหั้นนะ และมื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นนัดเนาะ เฮาก็สิพากันไปอำเภอ แล้วก็มีพ่อของสาวพัน แล้วก็เพิ่นบอกว่าให้เอานายบ้านไปนำ แล้วก็เอาอาเนาะที่ว่าเป็นเจ้าของบ้านที่ว่าสาวพันสิเข้าไปอยู่ใน ໃນທະບຽນບ້ານຂອງອາ. ຢູ່ທາດພະນົມມາເປັນວັນທີ 7 ທຸກຄົນ ຊິໄປໃສມາໃສກໍຄືແບບຂຶ້ນຕຸກໆຫັ້ນນະ ແລ້ວຢູ່ໂຮງແຮມກໍເສຍເງິນ ແລ້ວກໍຂຶ້ນຕຸກໆໄປຫັ້ນໄປນີ້ກໍເສຍເງິນທຸກຄົນ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເນາະ. ຍອມຮັບວ່າສາວພັນມາຢູ່ນີ້ເບິດເງິນຫຼາຍເຕີບຢູ່ ກໍມີຄວາມຫວັງວ່າມັນຊິຜ່ານພົ້ນໄປດ້ວຍດີຫັ້ນນະ. ມັນເສຍເງິນ ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນກໍມີປັດໄຈຂອງມັນຫັ້ນນະ ກໍຍອມຮັບວ່າຕ້ອງຈ່າຍ. ແລະມື້ທີ່ວ່າສາວພັນເຂົ້າໄປທຳເລື່ອງເນາະ ກໍເປັນວັນທີ່ແບບວ່າທາງອຳເພີນະ ເຂົາເກນທະຫານກັນເນາະ ມີງານແບບເກນທະຫານຫັ້ນນະ ກໍແບບຄຶກຄັກດີທຸກຄົນ. ສາວພັນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນງານເກນທະຫານຈັກເທື່ອເນາະ ແຕ່ລະຄົນກໍແບບວ່າ ບາງຄົນກໍຕື່ນເຕັ້ນ ບາງຄົນກໍຕົກໃຈເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຖືກທະຫານຈັ່ງຊີ້ນະ. ສາວພັນກໍໄປຢືນເບິ່ງເຂົາ ເພິ່ນບອກໃຫ້ສາວພັນມາລໍຖ້າເນາະວ່າ ເພິ່ນເກນທະຫານແລ້ວ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິເຂົ້າມາສອບສວນຫັ້ນນະ. ສາວພັນກໍລໍຖ້າໄປ ແລ້ວກໍລໍຖ້ານາຍບ້ານນຳຫັ້ນນະ. ນາຍບ້ານກໍບອກວ່າ ຖ້າແບບວ່າເຂົາລຽກຕົວແລ້ວຈັ່ງຊິມາຈັ່ງຊີ້ນະ. ນາຍບ້ານກໍບໍ່ທັນໄດ້ມາທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍອາທີ່ວ່າສາວພັນຊິເຂົ້າໄປຢູ່ທະບຽນບ້ານຫັ້ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ອາກໍບອກວ່າ ອາຄາທຸລະຈັ່ງຊີ້ນະ ແລ້ວເພິ່ນລຽກຈັ່ງຊິມາຈັ່ງຊີ້ນະ. ແລ້ວທີນີ້ກໍພໍ່ຂອງສາວພັນກໍເຂົ້າໄປກ່ອນເນາະ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໄປສອບສວນຫຍັງຫັ້ນນະ. ສາວພັນກໍນັ່ງລໍຖ້ານະ ແຕ່ກໍໄດ້ຍິນນະ ໄດ້ຍິນບົດສົນທະນາຫັ້ນນະ ແລ້ວເພິ່ນຖາມຫຍັງພໍ່ສາວພັນກໍໄດ້ຍິນນະ. ສາວພັນກໍນັ່ງສອບຟັງຢູ່ ນັ່ງຟັງໄປຟັງມາເນາະ ສາວພັນກໍໄດ້ຍິນບົດສົນທະນາເນາະ ທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ສາວພັນນະຮູ້ສຶກແບບເມື່ອຍລົງທັນທີເລີຍ ແບບ ໂອ້ຍ ຄືເປັນແບບນີ້ເນາະ ຄືມີແຕ່ອຸປະສັກແທ້ຈັ່ງຊີ້ນະ. ທັງທີ່ວ່າມື້ນີ້ນະເປັນມື້ສອບແທ້ໆເນາະ ສາວພັນຄິດວ່າຄືຊິບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງແລ້ວນະ ເພິ່ນກໍໄດ້ນັດນາຍບ້ານ ແລ້ວກໍນັດອາສາວພັນມານຳຈັ່ງຊີ້ນະ. ສາວພັນກໍຄິດວ່າມັນຊິຜ່ານໄປດ້ວຍດີຫັ້ນນະ. ບັນຫາກໍຄືວ່າພໍ່ຂອງສາວພັນນັ້ນໄດ້ຍ້າຍໄປກຸງເທບແລ້ວຫັ້ນນະ ຖ້າຕວດ DNA ອອກມາອີ່ຫຍັງແລ້ວຫັ້ນນະ ຢ້ານນາຍອຳເພີບໍ່ເຊັນໃຫ້ຫັ້ນນະ. ທາງຜູ້ສອບເພິ່ນບອກແນວນີ້ຫັ້ນນະ. ຖ້າຈະເຮັດໄດ້ກໍຄືວ່າພໍ່ຂອງສາວພັນນະຕ້ອງຍ້າຍທະບຽນບ້ານກັບມາຢູ່ທາດພະນົມຄືເກົ່າ ຫຼືວ່າສາວພັນນະຕ້ອງກັບໄປກຸງເທບ ໄປເຮັດເລື່ອງຢູ່ກຸງເທບຄືເກົ່າຫັ້ນນະ. ການທີ່ວ່າຍ້າຍທະບຽນບ້ານຂອງພໍ່ຂອງສາວພັນມາຢູ່ທາດພະນົມຫັ້ນ ມັນກໍເຮັດໄດ້ຢູ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າສາວພັນມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າຕັ້ງແຕ່ມື້ແລກທີ່ວ່າສາວພັນມາຮອດທາດພະນົມຫັ້ນ ຄືວ່າສາວພັນໄດ້ແຈ້ງໄປແລ້ວວ່າພໍ່ຂອງສາວພັນນະຢູ່ກຸງເທບ ທະບຽນບ້ານຢູ່ກຸງເທບ ແລ້ວກະມື້ທີສອງທີ່ວ່າສາວພັນເອົາເອກະສານເຂົ້າໄປໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນນະ ກະຮູ້ຢູ່ແລ້ວວ່າພໍ່ຂອງສາວພັນນະຢູ່ກຸງເທບຫັ້ນນະ ແຕ່ເພິ່ນຍັງແບບວ່າໃຫ້ສາວພັນຢູ່ລໍຕໍ່ໄປຫັ້ນນະ ແລະຢູ່ຈົນມາຮອດວັນທີ 7 ນະ ມາຮອດມື້ນີ້ລະມາບອກສາວພັນວ່າມັນເປັນໄປແບບນັ້ນແບບໃໝ່ຫັ້ນນະ ຮູ້ສຶກວ່າມັນບໍ່ມີຄວາມແນ່ນອນນະ ມັນແບບເລື່ອນໄປເລື້ອຍໆຫັ້ນນະ. ສາວພັນກໍເລີຍມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າພໍແລ້ວເນາະ ສາວພັນຊິກັບກຸງເທບ ໄປເຮັດຢູ່ກຸງເທບດີກວ່າ ເພາະວ່າຖ້າມີຫຍັງແບບຜິດພາດ ເລື່ອນໆໄປຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຢູ່ກຸງເທບຫັ້ນນະ ພໍ່ສາວພັນກໍຢູ່ກຸງເທບ ເຮົາກໍແບບໄດ້ເຂົ້າໄປສອບຖາມງ່າຍໆຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນກໍບໍ່ຕ້ອງແບບວ່າຕ້ອງເດີນທາງໄກມາຮອດບ່ອນພີ້ຫັ້ນນະ. ພໍສາວພັນເດີນອອກມາເນາະ ກໍເຮັດໜ້າເສຍເລີຍ ແບບວ່າມີຄວາມຜິດຫວັງຫັ້ນນະ. ກໍຖາມສາວພັນວ່າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ຊິໄປຈັ່ງໃດ ສາວພັນໄດ້ບອກວ່າພໍແລ້ວ ກັບກຸງເທບຊະ ບໍ່ຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ.
มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาบัดตามมันอันนี้ก็เขาก็บอกเรื่องระบบคือกันแต่ว่าก็ระบบ
สิบ่ว่าเสียเวลาจะได้จนเป็นอาทิตย์
คล้ายๆว่า
อาทิตย์หนึ่งค่าห้องแต่ละมื้อแม่นบ่ล่ะ
แต่ละอำเภอแต่ละอันนั้นบ่คือกันแต่ละรัฐแต่ละอันนั้นบ่คือกัน
คันถ้าเพิ่นบ่นัดไว้จั่งซี้ก็ยังสิว่าบ่อยู่ ยังสิว่ามีความหวังว่าบ่ได้ เพิ่นก็เอิ้นมาแล้วเทื่อหนึ่งเพิ่นก็มานัด มีแต่ว่าเอาผู้นั้นมาเอาผู้นี้มาเท่านั้น
ดีนะนายบ้านยังทันได้มา ว่าสิเอิ้นนายบ้านมา
นัดในบ้านในหยังมาคักแน่ บ่แม่นว่าบ่ทันได้เพิ่มชื่อมันขึ้นชื่อเรียบร้อยเบิดแล้วเพียงแต่ว่าลูกมาแล้วก็ ทำใบพิสูจน์สัญชาติให้เขาแค่นั้น ให้เขาไปตรวจ DNA ว่า
ตัว DNA มาแล้วแม่นบ่
ยัง บ่ทันได้ใบไปขอใบไปตรวจ DNA ซื่อ
ยังกวดผู้นี้ กับพ่อ
มาว่ารอบนี้คือสิบ่ได้หยังดอก มารอบนี้คือ
ไปก็
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวสิกลับกรุงเทพค่ะทุกคน กลับแบบด่วนฮะ กลับแบบด่วนถ้ามันจะไปขึ้นเครื่องบินอยู่สนามบินเนาะประมาณ50กิโลอยู่นี่พร้อม
นั่ง sit down sit down sit down mommy put the shoes on sit down.
ไป we go on the plane go Bangkok. Bangkok is a lot of things in Bangkok.
Everything is gonna be broken there.
It's not broken yet.
It was an earthquake.
Oh, it's finished now. Earthquake. ไปอำเภอเนาะตอนเช้าแล้วก็กลับมาคืนก็ประมาณ10โมง11โมงนี่แหละทุกคนแล้วก็พากันออกเดินทางเลยแล้ววินตันก็คือแบบงอแงเนาะบ่อยากไปเนาะเพราะว่าตั้งแต่มื้อแรกที่ว่าสะพานไปรับวินตันอยู่หัวหินหั้นนะจนมาฮอดมื้อนี้นะก็คือแบบเดินทางทุกวันนะแหมทุกคนออกแบบขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถนะเด็กน้อยมันก็เมื่อยหั้นนะวินตันก็บ่อยากไปหั้นนะก็คือแบบไห้ที่จริงมื้อนี้นะสะพันจองโรงแรมอยู่ต่อเนาะเพราะว่าสะพันคิดว่า เขาไปอำเภอแล้วหั้นนะพอแบบเพิ่นสอบสวนแล้วหั้นนะเราก็ต้องอยู่รอเพราะว่าเพิ่นสิให้ใบตรวจ DNA หั้นนะมันก็อยู่รอหลายวันหั้นแหละประมาณ เป็นอาทิตย์บางเทื่อหั้นนะสะพันก็เลยแบบว่าจองโรงแรมต่อเนาะ แต่ว่าพอกลับมาแล้วนะสะพันก็มาแจ้งเขาบอกว่าบ่อยู่ต่อแล้วนะเขาก็บ่ว่าหยังหั้นนะเขาก็ยกเลิกให้แล้วก็บ่ได้เสียเงินหยังพอกลับมาฮอดโรงแรมนะก็คือว่าอาสะพันก็เลยมาหาหั้นนะก็เลยถามว่ามันเป็นจั่งใดหยังหั้นนะสะพันก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นไปยากหลายหั้นนะมัน บ่มีความแน่นอนชัดเจนนะ สาวพันธุ์ก็ขอแบบว่ากลับไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพเอา แล้วอาก็เลยไปส่งอยู่สนามบินเนาะ สาวพันธุ์ก็แบบว่าบ่ได้จองตั๋วหยังเลยทุกคน แล้วก็ไปสนามบินธาตุพนม โอ้ นครพนมนะเนาะ หั้นแหละ ไปฮอดสนามบินแล้วก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบินแบบอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลย แล้วก็กระโปงกระเป๋าเฮาก็บ่ได้จัดหั้นแหมทุกคน แบบว่าเอาหยังยัดๆ ใส่ก็ยัดหั้นนะ แล้วบ่ได้จัดระบงระเบียบอันใดที่แบบว่าเอาขึ้นเครื่องได้ บ่เอาขึ้นเครื่องได้จั่งซี้นะ แล้วก็มา <laughs> พากันมาแยกกระเป๋าทีหลังหั้นแหมทุกคน ก็คือแบบเสียเวลาไปอีก ก็ยังว่ามีความโชคดีแน่เนาะ ไปฮอดสนามบินซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็โหลดของแล้วหั้นนะ ก็บ่โดนเนาะ เฮาก็ได้ขึ้นเครื่องเลย ก็คือแบบเดินทางแบบด่วนเลยทุกคน เพราะว่าสาวพันธุ์น่ะบ่อยากนั่งรถทัวร์เนาะ ถ้านั่งรถทัวร์มันก็นั่งเบิดคืนนะ เพื่อสิฮอดกรุงเทพหั้นนะ ถ้านั่งเครื่องบินก็ฮอดกรุงเทพเลยนะ ตื่นเช้ามานะ สาวพันธุ์ก็สิไปเขตบ่อนทำการหั้นนะ อยู่เขตคลองเตยหั้นเลย เพราะว่าสาวพันธุ์มีเวลาจำกัด เพราะว่าต้องเดินทางกลับประเทศฝรั่งเศสไวๆ หั้นนะ ก็เลยแบบว่าเร่งด่วนหั้นนะ มันก็เสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินเนาะ <laughs> มันก็แพงนะ แบบว่าเฮาไปซื้อแบบเจาะๆ หั้นนะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ซื้อเวลาไป เพราะว่ามันเสียเวลาอยู่ธาตุพนมนี่แล้ว 7 วันหั้นนะ เฮาก็ฟ้าวกลับไปกรุงเทพ พอเดินขึ้นเครื่องไปก็ได้ยินเสียงคนเอิ้นว่า วินสตัน จั่งซี้นะ สาวพันธุ์ก็ตกใจว่าผู้ใดเอิ้นชื่อวินสตันหั้นนะ ที่แท้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งลาวนั่งอยู่ทางหน้าหั้นนะ ลาวเอิ้นวินสตัน ลาวแบบว่าลาวรู้จักวินสตันเนาะ ก็คือแบบว่า FC นั่นแหละเนาะ เบิ่งติดตามอยู่ในยูทูบหั้นนะ เพิ่นเห็นวินสตันเพิ่นก็จื่อได้หั้นนะ เพิ่นบอกว่า ถ้าลงเครื่องไปนะ ขอถ่ายรูปนำแหน่เด้อนะ สาวพันธุ์ก็ โอ้ย สิมาเฮ็ดคือเป็นดาราแท้เนาะหั้นนะ แต่ว่าพอลงเครื่องไปก็บ่เห็นลาวดอกเนาะ ลาวก็แบบว่าแยกทางกันไปเนาะ เพราะว่าสาวพันธุ์ก็ลงเครื่องช้าหั้นนะ
เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
Your life vest is under your seat.
วิธีการใช้ให้สวมเข้าตามศีรษะ ปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง
To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight.
ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม
At the exit, before leaving the aircraft, pull the red
สิบอกว่าคนที่ว่าผิดหวังที่สุด แล้วก็ emotional ที่สุดเนาะ ที่ว่ามารอบนี้หั้นนะ ผิดหวังเนาะ ก็คือเป็นแม่ของสาวพันธุ์เนาะ ลาวก็แบบจ่มเลยอยู่ว่า โอ้ เป็นหยังเนาะ คือแบบว่า คือบ่ฮู้ตั้งแต่มื้อแรกว่าเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ เฮาก็จั่งสิได้ฟ้าวเมือจั่งซี้นะ ฟ้าวเมือกรุงเทพมาว่าดำเนินเรื่อง เพราะว่าสาวพันธุ์ก็อยู่ไทยบ่โดนหั้นนะ จะได้แบบว่าดำเนินเรื่องแบบคืบหน้าไปหั้นนะ อันนี้เฮาก็อยู่เสียเวลาตั้ง 7 วันอยู่ธาตุพนมหั้นนะ เสียเวลาแล้วก็เสียเงินหั้นนะ หั้นแหละ ลาวก็จ่มเลยอยู่ทุกคน ลาวก็แบบว่าบ่ คนบ้านนอกเนาะ บ่เคยแบบว่าค่อยได้เฮ็ดเรื่องเฮ็ดราวอิหยังหั้นนะ ลาวก็แบบผิดหวัง แล้วลาวก็แบบว่ามีความรู้สึกหลายหั้นนะ แต่ว่าสำหรับสาวพันธุ์น่ะแบบรู้สึกว่า โอ้ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาหั้นนะ มีผิดหวังแหน่ มีสมหวังแหน่หั้นนะ มันบ่เป็นไปตามเฮาคิด เฮาก็ซ่างมันเถาะ มันก็เสียเวลาไปแล้วหั้นนะ อาจจะเป็นความบ่รอบคอบของเฮาหั้นนะ เพราะว่าตอนสิมาหั้น สาวพันธุ์ก็มาแบบฟ้าวฟั่งเนาะ แบบว่าหนีแผ่นดินไหวจั่งซี้นะ มาแบบฟ้าวฟั่ง บ่ทันได้คิดรอบคอบหั้นนะ
ไอ้ตัน ไอ้ตัน ไอ้ตัน